สวนกระแสภาวะเงินเฟ้อโลกนะคะ Lockheed Martin จับมือกับเพนตากอนค่ะ มีกำหนดที่จะผลิต เอฟ สามสิบห้า นะคะ มากถึง สี่ร้อย ลำให้ได้ภายใน สาม ปีค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่รู้ว่าจะเคาะราคาออกมาเหลือลำละเท่าไหร่นะคะ ในเวลานี้แหละค่ะ ที่เกิดภาวะเงินเฟ้อไปทั่วโลกในเวลานี้ค่ะ ต้นทุนต่างๆนะคะ ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยล่ะค่ะ ตอนแรกรุ่นนี้ที่ออกมาแบบใหม่แกะกล่องเลยเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ขายไปขายมาเหลืออยู่ที่ แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก็ต้องดูว่าล็อตใหม่นี้นะคะ ในภาวะที่เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นนะคะ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่นำมาทำอะไหล่เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็หายากด้วยค่ะ เอฟ สามสิบห้า จะมีราคาพุ่งขึ้นไปถึงเท่าไหร่ค่ะ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะ ก็รายงานว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะคะ บรรลุข้อตกลงกับบริษัท Lockheed Martin ค่ะ ในการสั่งผลิตเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลำ ภายในระยะเวลา สาม ปีนะคะ ท่ามกลางกระแสการคาดเดาว่าวิกฤตเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้นไปทั่วโลกในขณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐนะคะ แล้วก็กำลังการผลิตที่ลดลงค่ะจะส่งผลให้ราคาของเครื่องบินรบล่องหนรุ่นที่ ห้า เวอร์ชันล่าสุดนี้นะคะ พุ่งสูงไปปิดตัวเลขเท่าใดค่ะ แต่สำนักข่าวรอยเตอร์นะคะ ก็ได้ออกมาประเมินราคาคร่าวๆค่ะ ว่าโครงการจัดซื้อเครื่องบินรบครั้งนี้นะคะ น่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะ สำหรับ เอฟ สามสิบห้า เอ นะคะ เป็นรุ่นพื้นฐานที่ใช้ทางวิ่งขึ้นลง เหมือนอากาศยานทั่วไปค่ะเคยถูกตั้งราคาเอาไว้เมื่อแรกเริ่มนะคะ สูงถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำค่ะ เมื่อปี สองพันเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ แต่เมื่อมียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นค่ะ บวกกับความรู้เชิงปฏิบัติการนะคะ หรือว่า โน้ตฮาว เนี่ยแหละค่ะที่มากขึ้น ก็ช่วยให้ราคาของเครื่องบินขับไล่สเตลรุ่นนี้นะคะ ลดลงไปเรื่อยๆค่ะ เหลือเพียง เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำค่ะ Lockheed Martin นะคะ เคยออกมาเตือนว่าการแพร่ระบาดในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปสงค์และก็อุปทานค่ะ ให้การสั่งซื้อลดลงนะคะ แล้วก็ความสามารถในการผลิตก็ลดลงด้วยล่ะค่ะ อาจจะทำให้ราคาจำหน่าย เอฟ สามสิบห้า พุ่งสูงขึ้นก็ได้นะคะ อย่างไรก็ตามบริษัทก็ได้ออกมาแถลงการล่าสุดนะคะ ว่าโครงการ เอฟ สามสิบห้า ยังสามารถที่จะทำราคาต้นทุนต่อลำได้ต่ำกว่าแนวโน้มของเงินเฟ้อที่จะพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ในสหรัฐละค่ะ แม้ว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดในเวลานี้ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้ออเดอร์สั่งซื้อลดตามลงไปด้วยค่ะ หลังดัชนีเงินเฟ้อรายปีของสหรัฐนะคะ พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีเลยทีเดียวทั้งนี้แล้วนะคะ เอฟ สามสิบห้า ค่ะ ก็มีศักยภาพนะคะ เป็นที่ยอมรับของหลายๆประเทศนะคะ ทั้งฟินแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนีเป็นต้นค่ะ ขณะที่กรีซนะคะ แล้วก็เช็กค่ะ เป็นอีกหนึ่งในหลายๆประเทศนะคะ ที่ให้ความสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นเป็นต้นละค่ะ